เลขออกแล้วเด้อเขาว่าอ่า
อืม
เห็นบอกบอกหลวงพ่อซื้ออยู่
เลขออกแล้วเด้อ
จ้ะเลขออกแล้ว
เลขพี่บอกผมแม่เขาเรียกเลขพี่บอกออกจากเมน
เลขพี่บอกเลยนะออกจากเมนนะกับมันกับพี่บอกแล้วนะนะดูดูมีเลขแม่ไหมเลขที่ฝันไหม
ออกจากเมนตะโกนบอกเลข
ใน ในความฝันเนี่ยคือเห็นเป็นคนออกมาจากเมรุ
พูดเลยนะหลวงพ่อได้ยินกับหูเลยเลย
แล้วก็ บอกตัวเลข
จ้ะ
อืมตัวเดียว อ่ะ
เสียงน่ากลัวไหมแม่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะลูก
สวัสดีครับแม่
เออ
ฝัน
ตะโกนบอกเลย
ฝันนานยังครับ
เอ๊ะแม่ฝันหลังนี่หลังที่ฉลองกันหลวงตาสวงเราเนี่ยลูก
โอ้
หลังหลังประมาณสามวันนะลูก
อืม ตัวเดียวไปบอกตัวเดียวเลย
ตัวเดียวลองซื้อเห็นยังหลวงพ่อ ตัวไหน
มีไหม ไปดูที่เมนบ่
ให้เขาไปดูเขาสอบ
แต่ แต่ว่าได้ยินเสียงแล้วไม่ต้องไปดูกันนะได้ยินเสียงอยู่บอกแล้ว
ได้ยินเสียงได้ยินเสียง
ว่า
อืม
ผู้ชาย
สี่หก
ผู้ชายสูง
สูงโอ้ย
ใช่
สูงสูงขนาดไหนแม่ไม่
สูงดำนะ
ไม่ใช่เปรตบ่
จักแล้วลูกเอ้ยอันนี้แม่ว่าลูกเนี่ยผู้ชายสูง
โอ้ย ผู้ชายสูง
สูงเนี่ยลูก
แต่แต่ไปจากเมนนี่ใช่ไหม
จ้ะ
อ๋อครับ
ลองดูลองซื้อ ถ้ามันถูกมาถูกแม่
สี่สี่หก
สี่หกตัวเดียว
ก็บอกตัวเลขแล้วไม่ต้องไปดูก็ได้เนาะเมนเนาะ
อืม
ตัวเลขก็ได้พอสี่หก
สี่หก
คนคนเพื่อนจะบอกมันเขาคุยอะไรกับแม่ไหม
ไม่พูดเลยเลยลูกเลขออกแล้วเด้อเขาว่าอ่า
อืม
เห็นบอกบอกหลวงพ่อซื้ออยู่
เลขออกแล้วเด้อ
จ้ะเลขออกแล้วเด้อสี่หกเลขล่าง ก็เขาไปได้หุ้นกันหรอก ซื้อหุ้นถูกแล้ว
สี่หก
เออตัวไหนลูก
สี่หก
มัน
ไหนไปดูมาเห็นตัวไหน
ก็ลองดู
มันอยู่สูง
สี่หกตัวเดียวโดโดอันอันนี้แม่ร่างแม่ที่ไป
จ้ะ
ตะเคียนบ่อย
ไม่ไม่ต้องไปดูแล้วเดี๋ยวเอาตัวนี้แหละตัวเดียวเลยสี่หกนี่แหละ
ได้ สี่หกนะแม่อันนี้อันนี้เราไปอันนี้เรายังไม่ไปได้เอาที่แม่ตะเคียนอันนี้คือเป็น แนวทางเนาะ เลขพี่โบผมแม่เขาเรียกเลขพี่โบออกจากเมน
เลขพี่บอกเลยนะออกจากเมนนะกับมันกับพี่บอกแล้วนะนะดูดูมีเลขแม่ไหมเลขที่ฝันไหม
จ้ะ
เลขเออมีมีไหมสี่หก
มีไหมมีข่าวบ่ลูก
มันมองไม่ค่อยชัดเท่าไรแม่เพราะว่ามัน
เหรอ
เลขเลขผีบอก
มันมันอยู่สูง แล้วทีนี้ ซูมไปก็มันก็ไม่ค่อยชัด
อ๋อไม่ค่อยเห็นตัวเลข
แต่ว่าเลขเขาบอกแล้ว
ไม่เห็น ก็เอาตัวนั้นแหละที่
จ้ะ
อืม
ที่ออกมาจากเมรุนั่นแหละแม่
อืม
อ๋อ
เห็นเลขลอยด้วยไหมแม่ไม่รู้ว่าเห็นแต่คนมาบอกเฉยๆเห็นคนออกมาจากเมน
ได้ยินตะโกนบอกเลยไงลูก จ้ะถ้าหลวงพ่อก็ยอมว่ามันจะเฉียวไปอยู่นะ
อืม
เห็นคือเห็นคนออกมาจากเมนตะโกนบอกเลข
ใน ในความฝันเนี่ยคือเห็นเป็นคนออกมาจากเมรุ
พูดเลยนะหลวงพ่อได้ยินกับหูเลยเลย
แล้วก็ บอกตัวเลข
จ้ะ
อืมครับ
สี่หก
สี่หก
สี่หกตัวเดียว
ตัวเดียว
อ่ะ
เสียงน่ากลัวไหมแม่เสียงเป็นยังไง
บ่ปกติ
เสียงธรรมดาแต่เป็นเสียงผู้ชาย
แต่คนก็หน้าตาเขาก็ดีบ่เละบ่เปียเด้ขนาดที่เห็นร่างกายเขาน่ะ
อืม
อืม
ใหญ่สูง
ใหญ่สูง
แต่มันเป็นอะไรก็บ่รู้แหละเนาะในความฝันน่ะ
อืม
อืม
แต่มาบอกเลขแม่
เขาเขาแต่งเขาแต่งตัวยังไงครับ
ชุดดำหมดเด้อ
ชุดดำ
ชุดดำหมด
อืมดำหมดเลย
อืม
ออกจากเมน
แต่ดำ
มีไหมคนที่ตายลักษณะนี้พุทธดำที่เผาในเมนนี่มีไหมเมนก่อนเขาจำได้ไหม
มันหลายคนเนาะชุดดำมีแต่ที่นุ่งชุดดำตายบ่มีแล้วลูก
อืมครับ
บ่มีก็เนี่ยเขาแต่งตัวให้กันเนาะแต่ว่าเขาเป็นผีอาจจะยังไงแม่ก็บ่รู้นะ
เคยฝันแบบนี้ไหมไม่แบบ
อืม
อืม
เป็นครั้งแรกที่ฝัน
จ้ะบ่เคย
มาตะโกนบอกเลขอย่างนี้ไหม
จ้ะ แต่ก็ถูกหุ้นกันคนละร้อยสองร้อยได้บอกเขาว่านะ
อืม
อืมวันนี้บ่แม่
เขาซื้อหุ้นไปแล้ว
ออกไปแล้วออกที่วันแม่เล่าให้ฟัง
ออกไปแล้ว อ่ะ
โอ้
ได้แล้ว
อ่ะอันนี้ก็เอาไป
เลข
ลุ้นรัฐบาล
ลองเอา
รัฐบาล
รัฐบาล
ไปเล่น
ไทยเนาะ
เนาะ
เออรุ่นรัฐบาลดูที่ลูก
อืมแต่เขาซื้อหุ้นไปถูกไปแล้ว
อืม ดูดูมันมีเลขอะไรเนาะ
ปกติแม่จะมาวัดบ่อยใช่ไหมครับ
เลข
มามาตลอด
อืมมาตลอด
มาเรื่อยๆมาประเพณี
เลขเลขพี่บอก
นี่ใคร
จากเมนนะ
อืม
เลขผีบอกออกจากเมน
เด็ก เด็กผีบอกออกจากเมน
แม่น
อืม
ผีบอกใครบอกแม่บอก
บอกแม่
บอกไม่ส่ง
บอกไม่ส่ง
แม่ส่งแม่ส่ง
ลองซื้อดูซื้อตรงนี้
ฝันความฝัน
ยังมาถามลูกได้สีหกมาไม่ถ้าได้มากลับบ้านบ่ต้องไปเอาเนาะ
ฝันว่าเลข
อืม
เลขผีบอก
<laughs>
เลขพี่บอก
ที่บอก
บอกตัวไหน
สี่หกลูก
สี่หก
บอกสี่หก
ตัวเดียว
สี่หก
ตะโกนดังๆเลยบอกสี่หก
สี่หกว่าซั่น
คนดัง
เลขออกแล้วมึง
สองตัวแค้นๆ
แต่ก็แต่เขาได้แต่เขาได้หุ้นแล้วเด้เขาถูกเลขคนละห้าสิบคนละร้อยเด้นี่แม่รอซื้อลอตเตอรี่พอดีมันมามันกลับบ่ได้ซื้อ
อันนี้กำลังนั่งรอลอตเตอรี่แล้วนี่แม่
นะ
สี่หกแบบเลขพี่บอก
อืม รอรอลอตเตอรี่
ออกจากเมน
เป็นผีผู้หญิงผู้ชายแม่
สี่หก
ผู้ชายเออโทษเถอะใหญ่กว่านายอีกอะ
ผี
อืม
โอ้ไม่ใช่แปดศอกกันบ่
นู่นแหล้ว <laughs>
ว่าจะเป็นสองโบแมนพีแล้วนะ
มันจะมันไอ้นายว่าจะปีดที่อะไรเราบ่รู้แต่นุ่งชุด
ตัวใหญ่
อืม
ดำหมดตัวใหญ่ต้องไปขี้เหร่ในร่างกายเขา
สูง
ใส่
หน้าตา
สวยบ่
ชุดดำ
ดำชุดดำหมด
แต่หน้าตา
ออกจาก
คนร่างใหญ่
เขาไม่เละไม่อะไร
อืม
ออกมาจากเมนนี่
นั่นแหละ
เดินมาแล้วก็ตะโกนบอกเลยแม่
ในความฝันนี่ว่าเลขออกเด้อเลขล่างพุ่นว่า
เลขล่างอีก
เลขล่างด้วย
เล่นล่างด้วยนาย
อืมเด็กล่างเพิ่นว่า
อ๋อ
ลองซื้อดูคนละร้อยสองร้อยก็พอแล้วลูก
แม่ฝันคิ้วฝันแม่นเดะ
อืม
ช่วงแม่บ่สบาย
อืม
ช่วงน้ำท่วม แม่ฝันว่าแม่ตะเคียนมาบอก เก้าเก้า มันออกหกหก
อืม
อืม
เก้าเก้าพระมาพระมาร้อยร้อยร้อยเท่าไรตอนนั้นพระมาพระเดินมาเป็นสายนั่นนี่
น่ะ อืม ช่วงนั้นแม่ไม่สบายด้วย
อืม
แต่ไม่
ฝันเลย
นี่ก็บ่ค่อยสบายไปฉีดยาอยู่เรื่อยลูกบางทีบ่
ได้มาตามอีก อืม เดี๋ยวนี้ดีขึ้นแล้วเนาะแม่เนาะ
มันดีขึ้นแต่ลูกชายนั่นว่าบ่อยากให้แม่ไปลงดอกเขากลัวเขาคิดหลายๆอย่างคนเป็นลูกเนาะ
ดีขึ้นแล้ว แม่นค่ะ
เงินทองกับฝากไม่ใช่แม่เจ้าไปลงเขาด่าแม่ <laughs> เขาด่าแม่คือหมูคือหมาแม่
อืม
บ่เป็นหยัง
อย่าด่าเด้อ เอฟ ซี เด้อ ท่านใดที่รับชม
เห็นบอกเพิ่น
เดี๋ยว
อยู่เนาะ
เพิ่นยัง
เดี๋ยว
เพิ่นให้แม่น
ได้ว่า
เป็นแนวทางแม่น
เด้แม่
เห็นบ่
เออ
แม่
แม่น
ลูกชายมันว่าซั่น
เป็นร่างทรงที่ให้แม่นเด้
เพิ่นว่าจังซี่เนาะ
เดี๋ยว
แม่น
นายอัน
เดี๋ยวเราจะไปแม่ตะเคียนเนาะ
แล้วมึงด่าแม่กูทำเหี้ยอะไรก็บอกทำเหี้ยอะไรก็ว่า
จ้ะจะไปไหม
อืม
บ่เพี้ยหยังแล้วก็ลูกผ่านไปที่แล้วมันว่า
อา
อืม
เป็นได้
บ่มักก็ผ่านเนาะแม่เนาะ
แม่มีลูกสามคนลูกชายลูกสาวสอง
ให้โชคให้ลาภพี่น้อง
อ่ะ
อืมจ้ะ
ทั้งไกล
ใครก็จะบ่อยากได้ลูกเอ้ยอยากให้ได้ทุกคนนั่นแหละ
ครับ
จ้ะ
เหมือนเทวดาเนาะ
เออแต่แม่ก็ยังอยากได้
เนาะแม่
อืม
อืม
เขานี่แหละมันเสียใจว่าคือว่าแม่มันขายหน้าซื้อเลยทำ
อืม
นั่น
ขายอยู่ขายเป็นน้าหลาย
เพราะว่า
เออ
เนาะ
เนาะ
เอา
อืม
ใครใครไม่เชื่อก็ไม่ต้องซื้อก็แค่
ก็ผ่านไปเถอะ
อืมก็ผ่าน
นั้นเนาะ
ผ่านไป
ไปผ่าน
ใครไม่เชื่อก็
ลูกอย่า
ไป
เออ
อืมผ่านผ่านไป
ก็อย่าตาม
อย่าว่ากันจะติดตามคน
อืม
เรา
ไหนเชื่อก็
อืม
เราก็ไม่รู้
คืออีนางนี่น้อยนางนับถือนางก็มาตลอด
จ้ะเรามาตลอด
เราก็ไม่รู้ว่าตัวเลขตัวไหนมันจะออกเนาะ
อืม
ใช่ๆ
จากวันไหนจะเป็นของเรามั่งเนาะนางมันเป็นของ
อืมแต่ว่าเรา
ค่ะ
เราไปเราได้เคยได้เรา
เราตลอดเป็นของนางตลอดแต่นางเอามาได้
จ้ะ
ก็ไป
อืม
สี่หกตัวเดียวใช่ไหม
สี่หกตัวเดียวลูกที่แม่ฝันนะ
ร้องบอกใช่ไหม
น้องบอกว่าเลขออกเลขล่างแล้วเลย
ร้องยังไงในในความฝันร้องยังไงแม่ร้องยังไง
เสียงดังบ่แม่เสียงดังบ่
ก็บอกเลขออกแล้วเด้อสี่หกอืมแค่นี้
เว้าดังบ่แม่
สี่หกล่าง
บอกสี่หกล่าง
อืม ก็เว้าธรรมดาจั่งซี้บ่
อืมสี่หกล่างธรรมดา
อืม
อืม
เดินมาจากเมนเลยแม่
แม่ก็เลยเดินไปบอกน้องซื้อ
ออก
เดินออกมาจากเมนเผาศพ
ซื้อหุ้นดูเด้อว่า
เดินจากออกเมนเผาศพ
เขากัน เขาก็ซื้อหกสี่สี่หกก็ล่างหน้าสี่เขาก็ได้ทั้งสองกระทง
บ่
ได้ตอนเช้าเปิดตลาดตอนตอนปิดตลาดเขาก็ได้ที่นี่เมื่อวานก็บอกเมื่อวานก็บอกสามเล่นหน้าสามก็ได้
อืม ออกอีก
อืม
โอ้แม่นขนาดนี้
หุ้นนี่นะสี่เวลา
โอ้ราชีเวลา
แต่แม่ปกติแม่จะบอกแต่ก่อนแม่เล่นเรื่องคนซักหกขวบแม่เล่นเล่นแต่ตัวแม่
มาจากมาผม
ทองหยองแม่มาที่เหลือลูกเลยทองบาทสองบาทแหวนเดินเรียบร้อย
อาพี่น้อง ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็
ซื้อเอาเด้อสี่หกอย่างนี้บอกเขาบอก
แม่ล่างนะครับที่เคยไปทำพิธีนะครับที่แม่ตะเคียนยืนต้นที่แอดมินเคยมาติดตามถ่ายทำนะครับแกชอบจะมาที่วัดเป็นประจำนะครับแล้วก็ฝันนะครับตามที่ได้ดูนะครับตามที่ได้ฟังในคลิปนะครับถ้าเชื่อหรือไม่เชื่อก็เป็นเรื่องของส่วนตัวแต่ละบุคคลเนาะอ่าแกก็บอกว่าแกฝันมีตัวเดียวครับสี่หกเท่านั้นนะครับนี่แกบอกว่าฝันเห็นคนนะครับไม่รู้เป็นคนหรือเป็นอะไรแหละเดินออกจากเมนนี่ครับเมนเมนอยู่ด้านในนู่นเนาะเมนเมนเผาศพเนาะเดินออกมาจากตรงนั้นแกฝันเห็นวัดตรงนี้แหละแกก็นอนฝันอยู่ที่บ้านนั่นแหละครับแต่ได้ตัวเลขตัวเดียวอ้าวมักชอบก็เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ้งพี่น้องถ้าบ่มักบ่ชอบเบิ้งเดียวกับพันๆเนาะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม